เฮ้ย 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 อาจจะเป็น ผีป่านะครับ สงสัยต้องเปิดไฟนอนนะครับ อาจจะเป็นกองก่อยก็ได้นะครับ เฮ้ย รูดซิบรูดซิบ เฮ้ย มันมาแล้ว ยังโตมาแต่ไสนี่
เห็นว่าหันก็ มีเงินใช้ มาอยู่ป่าว่าสิมายืมเงินมีอยู่บ่จัก2,000
นี่ครับ ฮ้อนขนาด อิ่มอิ่ม นี่ละเกี่ยวมา จากรอบหนึ่ง สอดเท่านี้ครับ สอดเท่านี้นะครับแล้วก็ ดึง แค่นี้ครับ แค่นี้ก็แน่นแล้วนะครับ เราต้องพูดตึงๆนะครับเอาแบบมันลอยพ้าในนี้เลย สูงๆแน่นะครับ เอาทั้งคู่มันสูงๆแน่จักหน่อย นี่ สอดเท่านี้ นะครับ เอาขึ้นมานี่ นะครับ เรียบร้อยแน่น เทสก่อน น้ำหนักผมประมาณ60กว่าครับ แล้วก็เขาเย่าซื้อมาจ้องขึ้นเดี๋ยวนี้นะครับ แต่ละนอนยังไม่ได้ถือหน้าเขา ไปเดี๋ยวผมดังไผ่ก่อนนะครับ เอาหักไม้น้อยๆนะครับเอาไม้ไผ่ อันนี้ก็เป็นผ้าเต็นท์นะครับควายชีส เอาน้ำมาคนหนึ่ง เขาได้เตรียมข้าวเหนียวนะครับ เขาเตรียมข้าวเหนียวมา ปั้นหนึ่งนะครับ เขาเยี่ยมมากินกับเขา เยี่ยมมากินกับมาม่านะครับ ท่านผู้ชม คือเราได้นอนเมื่อนี้นะครับเราได้ผูกเปนอนนะครับแล้วก็ได้ดังไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับ คือผมย่างสำรวจป่าเมื่อกี้นี้นะครับ ผมไปเห็นมะนัด นะครับ นี่ มันซึ่งมันอยู่เคอร์บอนนอนคอยนะครับ นี่ มะนัดนะครับ เรื่องๆนะครับนี่ครับ ครับ คือตอนนี้แบบมากมันโคตรเลิ่งเลย ดูดิ โคตรสุก เนี่ยมาซิมมะนัดนะครับ หนึ่งท่าน นี่ครับเราได้พลาดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมะนัด โอ้ยหาบอลหนังบ่พอ นั่งอันนี้แหละ นี่ครับ ฮ้อนขนาดเลย คือว่าเรากินเครือกองไผ่นะครับ เพื่อบ่ให้ยุงมันกัดนะครับ ขนก็ฮ้อนครับบัดนี้ <laughs> เครือกองไผ่ มานะครับ ไปตัดมาสดๆเลย อยู่ทางล่างผม มื้อนี้เราเอามาม่าดิบนะครับ มาห่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ข้าวเหนียวนะครับ ปั้นหนึ่ง หวานเลยครับ อิ่มอิ่ม แต่เรายังมากินข้าวครับบัด <laughs> อันนี้เป็น ยอดมันต้นมัน ฟังไว้ครับเพื่อความสวยงาม <laughs> สุขภัยเฮายี่มอดแหละ ท่านผู้ชมครับ <laughs> รู้สึกว่าเราเจอของดีแล้ว กลิ่นเหม็นเน่า <laughs> คล้ายๆงูเน่าครับ ตอนนี้จักอยู่ซื่อ มันอาจจะอยู่ในอันนี้ก็ได้มั้ง ครับ กลิ่นเหม็นขนาดเลยผมก้มมาทางนี้นะครับ กลิ่นหึงขึ้นมาเลย เหม็นเหม็น นี่ครับ กลิ่นมันออกมาแต่นี้นะครับ นี่เป็นถ้ำอยู่นี่นี่ กลิ่นคืองูเน่าครับ งูอาจสิตายอยู่ในถ้ำนี่ครับ กลิ่นแบบเหม็นเลยหันหน้าไปนี้ครับ มาม่าที่เราเตรียมมาก็เป็นรสทั่วไปครับ เป็นยำยำจัมโบ้ครับ นี่ รสต้มยำทะเลหม้อไฟนะครับ ข้าวเหนียวปั้นใหญ่เลยครับ ยำเบะเบะครับ รสชาตินะอร่อย โอ้ยฮ้อนด้วย ต้องกินเครือไผ่นะครับ ขันบ่กินเครือไผ่ก็ยุงกัดนะครับ อาศัยกองไผ่อูดมัน อาศัยกองไผ่อูดยุงเฮ้อนะครับ มาม่าก็แซ่บเหมือนกันต้น บ่มีการต้มนะครับ สดๆ หั่นหนามาบัดเลยได้กินเม่นมันนะ ทางนี้ครับกินเม่น คือว่ากินบ่หมดนะครับ บ่หมดกับปะนี้แล้วก็ ให้มากินต่อ ไว้กินเล่น ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับ เอาได้รับยาวเลยนะครับกำลังมาตื่นอีกทีตอน 2 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ไฟมันมอดนะครับนี่ ไฟมอด บ่เห็นกองไฟเลย เดี๋ยวเฮายิมาดังไฟกันนะครับแล้วก็ กินข้าวจักคำสองคำนะครับ ติดตามเบิ่งครับ บรรยากาศมันก็วังเวงนะครับ ดึกๆนะครับ 2 ทุ่มนะครับ เสียงหมาหอนครับหมาเห่า เดี๋ยวตอนนี้นะครับ เรานั่งพิงไผ่นะครับ ตอนนี้ก็ไผ่ก็ยิ้มมอดอยู่เลยเอาพื้นเสื้อก็ ได้เบิ่งบรรยากาศครับ นี่ครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า บ่เห็น ผีหลอก เราต้องดังไฟให้สูงกว่านี้ครับ เซแล้วท่านผู้ชม บ่เห็นเลย จักไปทางลือ เอ้า อ้าว เฮ้ย อาจจะเป็น ผีป่านะครับ ว่าเรามาอยู่ไกล เฮ้ย น่ากลัวจังเลย นี่ครับ เอาพระมานำสาธุ อย่าให้เพื่อนมาโกนเด้อสาธุนอนหลับสบายเด้อ สงสัยมื้อนี้สิบ่ได้ ปิดไฟนะครับสงสัยต้องเปิดไฟนอนนะครับ อาจจะเป็นกองก่อยก็ได้นะครับ เฮ้ย รูดซิบรูดซิบ เฮ้ย มันมาแล้ว ยังโตมาแต่ไสนี่
เห็นว่าหันก็ มีเงินใช้ มาอยู่ป่าว่าสิมายืมเงินมีอยู่บ่จัก 2,000
เฮาบ่มีจักบาทเลยตอนนี้เฮามีแต่มาม่าน่ะกินน่ะ
บ่ มีเงินซอดเด้นี่ขายที่ขายเฮือนเบิดดินเบิด60ไร่เลยบ่อยู่ป่าบ่มีหม้องอยู่เลยดิ
โอ้โตมาอยู่ป่าบ่เดี๋ยวนี้
มาอยู่ตัวมาอยู่เพราะว่าหยังบ่มีเงินแล้วบ่มีบ้านอยู่เดี๋ยวนี้ขายเบิดแล้ว
อ๋อขายหมดแล้ว
ขาย10,000 60ไร่
60ไร่เอาโตคือบ่ขายแพงกว่านั้น
เขาบ่ซื้อขายถูกๆเขาจังซื้อ
โอ้เขา
สลาดอยู่บ่ล่ะ
มันฉลาดเนาะ
อยากบ่มีเงินใช้
โอ้อย่างน้อยโตก็ตัดผมแหน่
ตัดหยังบ่มีเงิน
บ่มีเงินตัดผมอีกโอ้ยตายแล้ว นี่เอาไฟสุมหัวนั่น
บ่ซุม
<laughs>
ผ้าก็บ่เอาผ้ามีดก็บ่ตัดมันบ่เท่ เสียศักดิ์ศรีเอามีดตัดน่ะมันต้องแบตเตอเลี่ยนของสร้างพุ่น
อ๋อ มาอยู่ได้จักมื้อแล้วนี่
เบิ่งจากทรงผมประมาณ2ปีแล้วปีกว่าหรือ2ปี
2 ปีกว่าแล้ว
บ่มีเงินใช้เดี๋ยวนี้
บ่มีเงินใช้นะครับเพิ่นเหลือก็จ้างเราแน่
จ้างแหน่เฮ็ดหยังก็ได้ เฮ็ดดีอยู่เห็นว่าก็งาน อุ้ย เว้ามาแฮ่งเครียด เป็นโรคซับจางโรคจิตแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นมนุษย์ป้าแหละ
เบิ่งจากทรงผมก็รู้ มีข้าวกินบ่หิว
หิวข้าว
หิวแล้วเดี๋ยวนี้
เอานี่เด้นี่เขาเอากินกินกิน เฮาตกใจหมดนึกว่าผู้ใด เอา
ต่อไปนี้สิตรัสรู้แล้วอย่างน้อยนี่
เอากินกินกิน
จักว่าหาหนทางรวยร่ำรวยอยู่นี่ อันนี้มาอยู่ป่าตั้งหลักก่อน
นี่ครับพี่น้องก็กำลังถ่ายคลิปกับพี่น้องจักผู้ใดผมยาวๆมาขอกินข้าว โอ้ย อุกอังสารนังคัจฉามิครับพี่น้อง เราว่าตอน โอ้ค่อยๆกินค่อยๆอุ้ยน้ำหมดเลยเด้ไปหากินทางอื่นเด้อน้ำเด้อ
ครับ
โอ้ยตายลือโตนครับพี่น้อง
ใครมีงานจ้างไหมครับผมมีเงินครับ
โอ้ยบ่มีเงินครับ
หาเงินไปหมุนธุรกิจครับ
หาเงินไปหมุนธุรกิจ
หาเงินไปซื้อดินใหม่ครับขายหมดแล้วครับ
ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงเช้านะครับ ก็ตื่นมานะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ไคแต่ว่าบ่มีน้ำหมอกมาลงนี้นะครับ ครับเริ่มมาก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ทางช่องผู้ไทยกะซ่านะครับ แนวเลยก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย น้าก็บ่ทันได้ลา บ๊ายบายครับ